สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับสำหรับในคลิปนี้เราพามาชมอดีตที่หยุดรถไฟนะครับตลาดหนองคาย ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับบริเวณทางหลวงหมายเลข 242 กม.ที่ 624 ตำบลมีชัยนะครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ที่แห่งนี้นะครับในอดีตเนี่ยก็เคยเป็นสถานีรถไฟหนองคายนะต่อมาได้มีการลดบทบาท แล้วก็ยุติให้บริการนะครับในปี 2552 เมื่อมีการตั้งสถานีรถไฟหนองคายแห่งใหม่นะก็คือหนองคายปัจจุบันนะครับ ตอนนี้นะครับในปัจจุบันเนี่ยก็มีการดัดแปลงนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมีการทำเป็นลานนะครับให้นั่งพักผ่อนเป็นจุดเช็คอิน นี่นะครับ รางรถไฟนะครับก็ยังอยู่นะบริเวณตรงนี้นี่นะครับก็เป็นอดีตชานชาลา สำหรับบริเวณริมนี้นะครับ ปัจจุบันก็มีการดัดแปลงนะครับ เป็นสวนนั่งพักผ่อนหย่อนใจนี่นะครับ มีเหมือนกับจำลองเป็นสะพานรถไฟนะ แล้วก็มาชมบรรยากาศกันเลยนะครับ อดีตที่หยุดรถไฟนะครับ ตลาดหนองคาย ปัจจุบันนะครับก็มีการจัดเป็นนิทรรศการนะครับ แต่ไม่แน่ใจนะว่าวันที่ผมมานี่สงสัยเขาน่าจะปิด <laughs> ไม่เป็นไรนะ ก็ถือว่าชมบรรยากาศไป สังเกตบรรยากาศต่างๆนะครับนี่นะหลังคาชานชาลานะครับ เสาต่างๆ ก็ยังคงความเป็นสถานีรถไฟนะ เป็นสถานีรถไฟหนองคายในอดีต ก็มีการนำตู้คอนเทนเนอร์นะครับมาจัดวางนะครับ แสดงนิทรรศการ นี่นะ สำหรับด้านหลังนะครับ ก็เป็นอดีตบ้านพักพนักงานรถไฟนะครับ ก็มีบรรยากาศที่ดูคลาสสิก นี่นะครับก็ยังคงมีเก้าอี้นะแล้วก็ นี่นะครับเป็นเส้นที่อยู่ริมชานชาลา สำหรับสถานีรถไฟหนองคายเนี่ยแรกเริ่มนะครับก็จะอยู่บริเวณกม.ที่ 617 นะครับซึ่งปัจจุบันก็คือบริเวณสถานีนาทาต่อมานะครับการรถไฟก็ได้ขยายปลายทางนะครับมาจนถึงบริเวณริมแม่น้ำโขงแล้วก็ตั้งสถานีรถไฟหนองคายแห่งนี้นะและต่อมาอีกนะครับก็มีการสร้างสถานีรถไฟหนองคายปัจจุบันนะครับที่บริเวณกม.ที่ 621 แล้วก็สถานีหนองคายนะครับที่รถตลาดหนองคายแห่งนี้ก็ได้ยุติการให้บริการนะก็ไปใช้สถานีหนองคายปัจจุบัน นี่นะครับก็เป็นความเป็นมานะครับของสถานีรถไฟหนองคายที่มีสถานที่นะครับทั้ง3แห่ง ก็มีเจ้าถิ่นนะครับมาต้อนรับนะมาส่งเสียง <laughs> ส่วนด้านหน้านะครับก็เป็นอาคารสถานีนะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมบริเวณอาคารสถานีนะครับผม แต่วันนี้บรรยากาศอย่างเงียบมากนะครับ อาจจะเห่าอีกนานไหม <laughs> นี่นะครับตลาดรถไฟ บริเวณตรงนี้นะครับก็เป็นอดีตอาคารสถานีนะ นี่นะครับก็ยังคงความเป็นรูปร่างนะครับของอาคารสถานี บริเวณตรงนี้นะครับเป็นชานชาลานะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยไม่มีรางอยู่แล้ว นะบรรยากาศก็เขียวขจีนะ นี่ให้ดูตรงนี้นะครับเป็นอดีตบ้านพักนะ เรากลับมาดูทางด้านนี้ต่อนะครับ ห้องนี้นะครับก็น่าจะเป็น ห้องของนายสถานีหรือยังไงนะนี่นะครับ ก็มีโต๊ะทำงานนะครับแล้วก็มีรูปภาพมีตู้โชว์ต่างๆ ส่วนด้านหน้านะครับก็เป็นอดีตช่องขายตั๋วนะครับนี่นะ ก็ขออภัยนะครับถ้าหากจะมีเสียงรบกวนไปหน่อย นี่นะครับ ด้านในนะครับก็มีรูปต่างๆนะครับโอ้โห นี่นะครับส่องบรรยากาศกันให้ดูเลย สถานีหนองคายเก่านะ มาดูทางด้านนี้นะครับก็มี รูปภาพเก่าๆนะครับของสถานีหนองคายน่าจะเป็นสถานีแห่งนี้ อย่างนี้นะครับตรงนี้ก็มีรูปภาพนะครับก็ดูคลาสสิกดี ด้านบนนะครับก็ยังมีป้ายนะครับที่ทำจากไม้ป้ายสถานีหนองคาย นี่นะครับก็อยู่บริเวณเหนือห้องขายตั๋วนะ จากบริเวณอาคารสถานีเก่านะครับตอนนี้เราก็มาชมกันทางด้านทิศใต้นะครับซึ่งก็คือทิศที่อาจจะลงไป ทางด้านกรุงเทพนะครับมาชมกันต่อ อันนี้ก็เหมือนกับจะเป็นหลังคาชานชาลานะซึ่งด้านบนเนี่ยก็ มีการ ต่อเติมนะครับเหมือนกับกันแดดกันฝน อันนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยก็เป็นที่จอดรถยนต์ไปแล้วนะครับน่าจะสำหรับผู้ที่มาเที่ยวที่ตลาดแห่งนี้ มาเดินชมกันสักหน่อยนะ อันนี้ลงไปทางด้านนี้นะครับก็จะไปสถานีรถไฟหนองคายปัจจุบันด้วย ซึ่งสถานีหนองคายปัจจุบันนะครับก็อยู่บริเวณกม.ที่621นะส่วนตลาดหนองคายที่เรายืนกันอยู่เนี่ยอยู่บริเวณกม.ที่624ก็ห่างกันไม่มากนะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นโรงเก็บของเก่าอะไรนะครับ ก็มี ตู้มีเก้าอี้ นี่นะครับตรงนี้ก็เป็นอดีต ชานชาลานะครับที่ เป็นรางรถไฟ ส่วนทางฝั่งนี้นะครับก็ถ้าเรามาเดินจริงๆเนี่ยเราจะเห็นแม่น้ำโขงนะแล้วก็ถ้าตรงไปทางด้านหน้านะครับไม่ไกลเนี่ยก็จะเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่1ซึ่งปัจจุบันก็มีรถไฟนะครับที่ข้ามระหว่างไทยลาว ตอนนี้นะครับเราก็เดินมาถึงบริเวณปลายชานชาลานะครับฝั่งทิศใต้ก็อาจจะมีป้ายอยู่อีกป้ายหนึ่งนะครับป้ายตลาดหนองคาย นี่นะครับก็ พามาชมนะครับอดีตสถานีรถไฟเก่านะที่หนองคาย นี่นะครับ ปัจจุบันนะครับร่องรอยของทางรถไฟนะครับช่วงตลาดหนองคายถึงสถานีหนองคายนะก็คาดว่าน่าจะไม่มีให้เห็นแล้วนะครับ นี่นะก็ถูกหญ้าเนี่ยปกคลุมไปหมด โอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้ก็คงจะให้เพื่อนๆนะครับได้เห็นบรรยากาศนะครับอดีตสถานีรถไฟหนองคายนะนี่นะครับปัจจุบันก็เป็นตลาดนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจากเพื่อนๆทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ